สวัสดีเมืองไทย ลาลาลา landing เมืองไทยฝึกฝึกกันเอาไว้ฮาวายสวัสดี Landing เมืองไทยฝึกฝึกกันเอาไว้ฮาวายสวัสดี แขกฝรั่งสู่ที่สู่ที่เขายังชื่นชมของดีประเพณีของไทย ฝึกฝนฝึกฝนกันเอาไว้อยู่ที่เมืองไทยใครๆก็พูดสวัสดี ลาลาลา landing เมืองไทยสวัสดีกันไว้ยกมือไหว้สวัสดี
โอ้ยเป็นไง
น้องพิงกี้
สมควรมากครับ
ยกมือไหว้สวัสดี
โฆษณานี้ผม
สวัสดีพัน
ผมชอบ
ชอบมาก
แต่มีโฆษณานะสวัสดียิ่งกว่านี้อีกนะ
สวัสดีเมืองไทย ลาลาลา landing เมืองไทยฝึกฝึกกันเอาไว้ฮาวายสวัสดี ลาลาลา landing เมืองไทยฝึกฝึกกันเอาไว้ฮาวายสวัสดี แขกฝรั่งสู่ที่สู่ที่เขายังชื่นชมของดีประเพณีของไทย ฝึกฝนฝึกฝนกันเอาไว้อยู่ที่เมืองไทยใครๆก็พูดสวัสดี ลาลาลา landing เมืองไทย
คุณครับ คุณครับ นี่มันดอนเมือง เขาไปจอดสุวรรณภูมิหมดแล้ว ไม่ได้รู้เรื่องเลย
ลาลาลา landing เมืองไทยสวัสดีกันไว้ยกมือไหว้สวัสดี